สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจนะคะวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นวันสำคัญของผู้ใช้แรงงานด้วยนะคะเพราะว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติซึ่งวันนี้นะคะทางกลุ่มเครือข่ายผู้ใช้แรงงานนั้นก็มีการทำกิจกรรม เหมือนเช่นเคยนะคะทุกๆปีแล้วก็มีการยื่นข้อเรียกร้องไปถึงภาครัฐวันนี้นะคะรายการของเราก็เลยเชิญ ค่ะทั้งในระบบและนอกระบบมาพูดคุยถึงปัญหาแรงงานไทยนะคะในปีนี้ถึงแม้ค่าครองชีพนั้นจะสูงแต่ว่ารัฐบาลนั้นก็ได้ประกาศให้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นนะคะเป็นสามร้อยบาทนำร่องในเจ็ดจังหวัดมาดูว่าสามร้อยบาทนั้นมีประโยชน์กับพวกเขาอย่างไรบ้างนะคะในช่วงที่ค่าครองชีพนั้นสูงอย่างนี้นะคะวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับดิฉันนะคะสดๆในตอนนี้ก็คือคุณลาเล่ประธานกลุ่มเวลโกนะคะสวัสดีค่ะ ท่านถัดมานะคะท่านนีรมนนะคะคุณนีรมนสุทธิพันพงศ์กรรมการเครือข่ายแรงงานนอกระบบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมรายงานในร่วมรายการในวันนี้เห็นก่อนหน้านี้ก็ไปร่วมเดินเเคลื่อนไหวเหมือนกันในการยื่นข้อเสนอใช่ไหมคะวันนี้ก็ผ่านไปแล้วข้อเสนอที่เรายื่นถึงรัฐบาลหลักๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของข้อเสนอที่เรายื่นต่อภาครัฐนะครับเรื่องเร่งด่วนนะมีมีอยู่สามประเด็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างประเด็นแรกเนี่ย ก็คือรัฐต้องมีมาตรการในการลดค่าครองชีพ
ค่ะ
แก่ประชาชนและผู้ใช้แรงงานนะครับโดยเร่งด่วน
ค่ะ
นะแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยรัฐต้องมีมาตรการนะครับในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ถูกละเมิดสิทธิแรงงานอันสืบเนื่องมาจากวิกฤตอุทกภัยน้ำท่วมช่วง
ค่ะ
ปีห้าสี่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในส่วนของประเด็นที่สามนะครับรัฐและรัฐสภาเนี่ยต้องให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของการปฏิรูประบบแรงงานสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้การคุ้มครองในส่วนของผู้ใช้แรงงานให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของทั้งสามประเด็นที่เราต้องการให้รัฐนะครับ ช่วยดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนตรงนี้ คือมาจากว่าประเด็นแรกเนี่ย เรื่องค่าครองชีพนะครับ
ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้
ปัญหาปากท้อง
ใช่ครับเป็นปัญหาใหญ่หลวงของพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็พี่น้องแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับจริงอยู่ถึงแม้ว่า สามร้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แทนที่จะตามที่ทางภาครัฐได้หาเสียงไว้ใช่ไหมครับว่าสามร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศใช่ไหมครับแต่ว่าจากการปฏิบัติจริง
ค่ะ
มีแค่เจ็ดจังหวัดแค่นั้นเองใช่ไหม
เจ็ดจังหวัด ค่ะ
แล้วอีกเจ็ดสิบจังหวัดนี่เขาก็ยังต้องอยู่ระดับเพิ่มมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถามว่าในส่วนของสามร้อยที่ รัฐ ได้ได้ประกาศออกมาใช้ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามันก็มีส่วนดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถามว่า เพียงพอไหม นะครับอันนี้ผมก็ต้องขอเรียนตามตรงนะครับว่า ตลอดหลายๆสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำตัวนี้มานะ
ค่ะ
จะสังเกตว่ามันมีการปรับน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ
อืม
ของประเทศมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยพี่น้องแรงงานเราก็ได้รับผลกระทบมาตลอดแต่ว่าทำยังไงได้ก็ต้อง อดทนนะ
ค่ะ
ทำเพื่อปากเพื่อท้องเนี่ยคือในส่วนของการทำงานตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำงานเพียงแค่แปดชั่วโมง ชีวิตของแรงงานนี่แทบจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าจะอยู่ได้นี่ทำยังไง ต้องทำโอที
ต้องทำล่วงเวลา
ทำล่วงเวลาครับ
อืม
เพราะว่าในส่วนของณปัจจุบันนี้ในส่วนของชีวิตลูกจ้างนะชีวิตแรงงานตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เราเราทำงานลำพังแค่เลี้ยงตัวเองเนี่ย
อืม
ก็แทบจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไหนจะมีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆนะค่าเช่าค่านับ ค่าไฟค่าพนะ อะไรต่างๆจีปาถะค่าอาหารการกินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วไหนล่ะที่จะต้องเราจะต้องส่งไปให้ครอบครัวทางบ้านอีกนะฮะ
ค่ะ
จากสถานการณ์ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าสังคมไทยเราเนี่ย ลูกนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของครอบครัวใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะอยู่กับพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัดเท่านั้นเลยนะ
ค่ะ เออ
ตัวนี้ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ผลกระทบ
ค่ะ
นะซึ่งสามร้อยบาทนี่ ก็ ดีขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะแต่ถามว่าเพียงพอต่อการดำรงชีพไหมก็ยังไม่ไม่เพียงพอหรอกครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งในส่วนของทางสมานฉันท์แรงงานไทยที่เราได้ ทำการออกแบบสำรวจในส่วนของทาง ผู้ใช้แรงงานสิบหกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่นู่นนะประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ค่ะ
นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับ
เป็นของกลุ่ม
ของของสมานฉันท์แรงงานไทย
สมานฉันท์แรงงานไทย
ครับผมที่ทำการออกแบบสำรวจเนี่ยในส่วนของสิบหกจังหวัดทุกทั่วทั่วประเทศในส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจากห้าร้อยกว่าบาทของสมานฉันท์แรงงานไทย สมานฉันท์แรงงานไทยที่ทำการสำรวจตัวนี้นะครับก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของทางมุมมองของท่าน ท่านเจ้าสัว ซี พี นะ
ค่ะ
ท่านธารินนะที่บอกว่าณปัจจุบันนี้ค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทเนี่ยยังน้อยไป
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะเพียงพอเนี่ยต้องประมาณห้าร้อยบาท
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกันนะครับใกล้เคียงกันซึ่งเดิมทีเนี่ย
ค่ะ
ทางสมานฉันท์แรงงานไทยเนี่ยก็ได้สำรวจว่าในส่วนของปีที่แล้วเนี่ย ค่าจ้างขั้นต่ำที่จะดำรงชีพอยู่ได้เนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยปีปีที่ที่ถึงเนี่ยปีห้าเนี่ยจะสังเกตว่าเราสำรวจมาเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย ค่าครองชีพมันสูงขึ้นไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้นี่ทำให้เป็นปัญหาหลักของในส่วนของทางพี่น้องผู้ใช้แรงงานโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
และในส่วนของประเด็นที่สองนะครับเกี่ยวกับ อยากให้รัฐมีการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ถูกละเมิดสิทธิแรงงานนะเนื่องจากว่ากรณีที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะในส่วนของ ปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากจะท้อนปัญหาที่ว่า ช่วงน้ำท่วมนะครับ
ค่ะเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
บางแห่ง เดือดร้อนนะครับคือนายจ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่จ่าย
อืม
นะครับ ไม่จ่ายไม่จ่ายเงินให้ลูกจ้างบางแห่งก็ ใช้มาตราเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
ในส่วนของทางสมานฉันท์แรงงานไทยก็ตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือเนาะระดมทุนขอรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วไปรวมถึงพี่น้องแรงงานจากทุกภาคส่วนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะสามารถหาได้นะครับแล้วก็ไปร่วมกันบริจาคให้กับในส่วนของทาง ผู้ใช้แรงงานที่เดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
มีอยู่เยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทาง อยุธยาเนาะในส่วนของทางตรงนั้นที่แถวๆตอนนั้น
เออ เอ่อจังหวัดที่โดนหนักๆเลยแล้วก็มีโรงงานมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่หลายแห่ง
ที่โดนโดนแรกๆเลยนะครับ ครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนของนิคมไฮเทค แล้วก็ในส่วนของ
โรจนะ
โรจนะ
ค่ะ
ครับซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปไปช่วยเหลือตัวนี้นะก็มาจากในส่วนของสมานฉันท์แรงงานไทยนี่แหละร่วมกันไปบริจาคซึ่งผมลงเรือไปนะครับ
ค่ะ
นั่งต้องนั่งรถไปแล้วไปลงที่ในแถวทางทางไปรถโรจนะนะครับแล้วก็ต้องนั่งเรือไปซึ่งในส่วนของภาพที่ผมได้ไปพบเห็นนะ
ค่ะ
ผมลงเรืออยู่สี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ลงลงเรืออยู่สี่โมงแล้วก็กลับมาถึงฝั่งอีก ประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่น่าสงสารมากนะครับพี่น้องแรงงานที่ มีหลักที่เราไปช่วยนะส่วนใหญ่เราจะเน้นช่วยในส่วนของทางพี่น้องแรงงานนะที่ที่เขาอยู่ลึกๆเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่มีโอกาสที่จะออกมารับสิ่งของที่ทางราชการหรือภาครัฐ
เขาไม่ได้ออกมาจากใน
ออกมาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่ในซอยในอะไรที่
เออ
ลึกครับน้ำท่วมเมตรสองเมตรเนี่ยเขาออกมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือจะออกมาได้นี่ค่าเรือต้องเดินเรือเดินทางโดยเรือใช่ไหมครับ
อืม
เรือเท่าไหร่ครับแพงแพงมากนะครับห้าร้อยก็ยังมีนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะออกมายังไงฮะซึ่งตัวนี้ในส่วนของทางสมานสมานฉันท์แรงงานไทยเนี่ยเราก็ไปช่วยบริจาคเอาเรือขนของเข้าไปนะครับ ก็ไปเห็นชีวิตเขาก็น่าสงสารนะครับ
อืม
น้ำก็เน่านะท่วมออกไปไหนก็ไม่ได้ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
บางที่ก็เออพอมีมีแหมีอะไรก็ ไปทอดปลามาหาจับไปประทังชีวิตไปนะ
ค่ะ
ซึ่งตรงสิ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ สะท้อนความรู้สึกของของภาครัฐนะที่ว่าการเข้าไปช่วยช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ
ค่ะ และพอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย โรงงานบางโรงงานสามารถเดินเครื่องการผลิตได้แล้ว แต่ว่าบางโรงงานก็ปิดตัวไปเลย
ปิดเลยครับ
ค่ะ ลูกจ้างก็ถูกเลิกจ้าง
เลิกจ้างครับ
เอ่อ ตรงนี้เราเลยเป็นข้อเรียกร้องที่อยากจะให้รัฐมีมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ถูกเลิกจ้าง
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่ช่วยเหลืออะไรไงชีวิตลูกจ้างคือลำพังตัวลูกจ้างเองก็เดือดร้อนอยู่แล้วใช่ไหมไหนจะต้องมาครอบครัวทางบ้านเขาอีกกี่ชีวิตที่เขาจะต้องดูแลอยู่ตัวนี้นะครับซึ่งในส่วนของอัตราค่าจ้างในส่วนของปัจจุบันก็ไม่สอดคล้องอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของข้อเรียกร้องตัวนี้ก็ถือว่าในส่วนของสมานฉันท์แรงงานไทยเนี่ยก็เลยถือว่าเรื่องข้อเรียกร้องตรงนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่จะต้องรัฐจะต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ อีกข้อหนึ่ง ที่เป็นข้อเรียกร้องเร่งด่วน
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของรัฐและรัฐสภานี่จะต้องให้การสนับสนุนการปฏิรูประบบแรงงานสัมพันธ์นะครับเพื่อให้เกิดการคุ้มครองผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วนนะ
ค่ะ อืม
ก็จะเห็นว่าในส่วนของณปัจจุบันนี้นะครับ พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ
ค่ะ
กี่ปีนะครับ มันมันนานเกินนะในส่วนของกฎหมายที่เราบัญญัติไว้ตัวนี้มาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะครับณปัจจุบันนี้โลกเรามีการเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุนหรือว่าอุตสาหกรรมอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับแต่ว่ากฎหมายเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าในส่วนของลูกจ้างนะครับที่จะมีการซึ่งแรงงานสัมพันธ์นี่ก็จะเกี่ยวกับการจัดตั้งสหภาพอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการรวมตัวกันใช่ไหมครับจะสังเกตว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยพอลูกจ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
มีแนวความคิดที่จะตั้งสหภาพ พอข่าวนี้รั่วไหลปุ๊บ
ก็จะมีผลกระทบ
ลูกจ้างก็ถูกมีผลกระทบโดยตรงกับแกนนำหรือเขาเรียกว่าหัวโจก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะเลิกจ้าง
อืม
นะซึ่งตัวส่วนของตัวนี้มาเนี่ย ผมอยากจะสะท้อนนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในส่วนของหลายๆบริษัทน่าจะสี่แสนกว่าแห่งนะสถานประกอบการนะครับ
ค่ะ
มีสหภาพ ไม่กี่ร้อยแห่งเองนะ
อืม
แล้วสหภาพที่ มีพลังหรือว่ามีอำนาจในการต่อรองหรือพูดคุยกับทางฝั่งของนายจ้างเนี่ย มีน้อยมากครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบว่า พึ่งพากับนายจ้างเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการจะเรียกร้องอำนาจหรือว่าไม่ใช่อำนาจเนาะหมายถึงว่าจะขอพูดคุยกับทางนายจ้างเพื่อขอเรียกร้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง
ค่ะ
ให้ชีวิตการเป็นอยู่ของของพนักงานเนี่ย มีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย
ดีขึ้น ค่ะ
ยากมากครับ
อืม
น้อยน้อยมากที่จะมีมีมีพลังหรือว่ามีอำนาจในการไปพูดคุยกับนายจ้างส่วนใหญ่ก็นายจ้างก็จะกำหนดว่าปีนี้จะให้เท่านี้นะปีนี้จะให้นี้เรียกร้องมากก็มีปัญหาก็เลิกจ้าง
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของตัวนี้ปัญหาก็เกิดทุกๆภาคแห่งโดยเฉพาะในส่วนของภาคตะวันออก
ค่ะ
นะก็เกิดปัญหาตัวนี้มากนะครับณปัจจุบันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของในนิคมอมตะนคร
ค่ะ
นะครับที่ชลบุรี
ค่ะ
ลูกจ้างตั้งสหภาพมาได้เจ็ดเดือนนะครับแล้วช่วงนี้ก่อนที่รัฐบาลจะมีการประกาศปรับขึ้นค่าจ้างสามร้อยบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยื่นข้อเรียกร้องต่อนายจ้างเพื่อขอปรับปรุงสภาพการจ้างต่างๆที่มันมันแย่
อืม